สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ก็ 6 โมงเช้าของวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับปีการผลิต 2564/65 ข้าวเจ้าครับรับเงินส่วนต่างงวดหนึ่ง สูงสุด 58,000 กว่าบาทนะครับ ชมรายละเอียดครับใครจะเป็นคนได้ 58,000 กว่าบาท และใครปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทครับ เมื่อ 29 ตุลาคม 2564 ครับ คณะกรรมการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงได้ประชุมกันแล้วและมีมติเห็นชอบ ให้ใช้ตัวเลขนี้ครับโครงการประกันรายได้ ข้าวเจ้าครับประกันรายได้ตันละ 10,000 บาทและก็ เห็นชอบราคาอ้างอิง 8,065 บาท 38 สตางค์ครับ โดยจ่ายส่วนต่าง เมื่อเทียบกับส่วน เมื่อราคาอ้างอิงเทียบกับราคาประกันรายได้แล้ว รัฐบาลจะต้องได้ชดเชยส่วนต่างข้าวเจ้า ตันละ 1,934 บาท 62 สตางค์ เกษตรกรที่จะได้รับเงินคือเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วและเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลา นะครับเขาเรียกว่าได้งวดหนึ่งนะครับส่วนวันจ่ายต้องรอก่อนนะครับยังมีเงื่อนไขต่างๆอยู่ รอฟังประกาศวันจ่ายอีกครั้งนะครับ โดยวิธีคิดว่าตัวเองจะได้เงินกี่บาทครับ ก็ให้เอาจำนวนไร่นะครับ คูณด้วยผลผลิต 602 กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้เราจะยกตัวอย่าง 1 ไร่ให้ดูครับ 1 ไร่นี่ใครลงทะเบียนปลูก 1 ไร่ จะได้เงินส่วนต่างงวด 1 กี่บาทจากรัฐบาลงวด 1 ก็คือผู้ที่ ระบุวันเกี่ยวข้าว ก่อน 15 ตุลา 64 ครับ วิธีคิดก็เอาจำนวนไร่คูณด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่นะครับ สมมติว่า 1 ไร่ก็เอา 1 คูณด้วย 602 ก็จะได้ 602 กิโลกรัมต่อไร่ ทีนี้เวลาเขาคิดส่วนต่างเขาไม่ได้คิดเป็นกิโล รัฐบาลชดเชยเป็นตันนะครับ เราก็ต้องทำ602 กิโลให้เป็นตันก่อนโดยการหารด้วย 1,000 ก็จะได้ 1 ไร่ก็จะได้ข้าว 0.602 ตันนะครับ ทีนี้อยากรู้ว่าจะได้เงินส่วนต่างกี่บาทก็เอาไปคูณ ตันละ 1,934.62 เอาตัวนี้ไปคูณตัวนี้ก็จะได้เงิน 1,164.64 บาทครับ 1,164.64 บาทนี้คือ 1 ไร่ครับ สำหรับท่านที่ ไม่อยากดูคลิปมันยาว เพราะว่าจะมีคนปลูกหลายไร่อยู่ในนี้ ถ้าท่านรู้ถึงขั้นตอนนี้แล้ว ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าท่านได้กี่บาทนะครับ ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ก็เอาจำนวนไร่ที่ท่านปลูกนะครับ คูณด้วย 1164.64 เลยก็จะรู้ว่าได้กี่บาทโดยไม่ต้องฟังต่อก็ได้สมมติว่าท่านปลูก20ไร่ก็20ไร่คูณ 1164.64 ก็ได้ไม่ต้องฟังต่อ หรือปลูก5ไร่ก็5คูณ 1164.64 ก็จะทราบว่าตัวเองได้กี่บาทยกตัวอย่างนะครับ ทีนี้การคูณก็จะคูณเพลินนะครับเพราะว่าประกันรายได้เขามีการ ไม่ได้ประกันให้ทุกตัน เขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน30ตัน เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูก50ไร่ขึ้นไปไม่ต้องไปคูณเพราะว่าเขาคิดให้เลย30ตัน ตันละ 1934.6462 นะครับใครที่ลงทะเบียนปลูก50ไร่ หรือเกิน50ไร่จะได้เงินเท่ากันคือเขาคิดให้เลยประกันรายได้สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน30ตัน50ไร่นี่ได้30ตันแล้ว มากลงทะเบียนปลูกมากกว่า50ไร่เขาก็ให้30ตัน ส่วนต่างรอบนี้ตันละ 1934.62 ใครที่ลงทะเบียนปลูก50ไร่หรือเกิน50ไร่จะได้เงินเท่ากันคือ 58,038 บาท 60 สตางค์เพราะนั้นเวลาคูณเมื่อกี้นะครับ ถ้าท่านปลูก50ไร่หรือเกิน50ไร่ไม่ต้องคูณนะครับ49ไร่ลงมาจึงคูณ ว่าท่านจะได้เงินกี่บาท ดูแค่นี้ก็ไม่ต้องดูต่อทราบแล้วว่าตัวเองจะได้เท่าไหร่ก็ไปคูณดูเอาจำนวนไร่คูณ 1164.64 ครับ ส่วนใคร ที่ ไม่ประสงค์จะคูณเพราะขี้เกียจ ฟังไปเรื่อยก็ได้ครับ ว่าปลูกกี่ไร่จะได้กี่บาทโดยจะอ่านให้ฟังดังนี้นะครับ ถ้าลงทะเบียนปลูก1ไร่ได้ 1164.64 ครับ ไร่ที่2เป็นต้นไปจะไม่อ่านจุดสตางค์นะครับเพื่อความประหยัดเวลาท่านผู้ชมก็ดูไปด้วย ปลูก2ไร่ได้ 2,329 บาทครับลงทะเบียนปลูก3ไร่ได้ 3,493 บาท4ไร่ ได้ 4,658 บาท5ไร่ได้ 5,823 บาท6ไร่ได้ 6,987 บาท7ไร่ได้ 8,152 บาท8ไร่ได้ 9,117 บาท9ไร่ได้ 10,481 บาท10ไร่ได้ 11,646 บาท11ไร่ได้ 12,811 บาท12ไร่ได้ 13,975 บาท13ไร่ได้ 15140 บาท 1,500 15,140 บาท 14 ไร่ 16,304 บาท 15 ไร่ 17,000 15 ไร่ 1 15 ไร่ 17,469 บาทครับ 16 ไร่ 18,634 บาท 17 ไร่ 19,798 บาท 18 ไร่ 20,963 บาท 19 ไร่ 22,128 บาท 20 ไร่ 23,292 บาท 21 ไร่ 24,457 บาท 22 ไร่ 25,622 บาท 23 ไร่ 26,786 บาท 24 ไร่ 27,951 บาท 25 ไร่ 29,116 บาท 26 ไร่ 30,280 บาท 27 ไร่ 31,445 บาท 28 ไร่ 32,609 บาท 29 ไร่ 33,774 บาท 30 ไร่ 34,939 บาท 31 ไร่ 36,103 บาท 32 ไร่ 37,268 บาท 33 ไร่ 38,433 บาท 34 ไร่ 39,597 บาท 35 ไร่ 40,762 บาท 36 ไร่ 41,927 บาท 37 ไร่ 43,091 บาท 38 ไร่ 44,256 บาท 39 ไร่ 45,421 บาท 40 ไร่ 46,585 บาท 41 ไร่ 47,750 บาท 42 ไร่ 48,914 บาท 43 ไร่ 50,079 บาท 57 สตางค์ 44 ไร่ 51,244 บาท 45 ไร่ 52,408 บาท 46 ไร่ 53,573 บาท 47 ไร่ 54,738 บาท 48 ไร่ 55,902 บาท 49 ไร่ 57,667 บาท 50 ไร่และเกิน 50 ไร่ได้เงินเท่ากัน เขาให้ 30 ตัน ตันละ 1934.62 ได้ 58,038 บาท 60 สตางค์ครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือสิ่งที่เล่าให้ฟังวันนี้ครับ ถ้าหากว่าคิดว่าคลิปนี้ดีก็ แชร์ให้คน เพื่อนบ้านได้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าหากว่าชอบก็กดใช่ครับกดไลค์ครับ ถ้าหากว่าท่านยังไม่เคยกดติดตาม อยากจะติดตามดูคลิปต่อๆไปว่าเราจะมีอะไรดีๆมาบอกแบบนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดเลือกทั้งหมดท่านจะไม่พลาดชมเนื้อหาสาระดีๆจากช่อง ปอนด์ บ้านยูทูปครับดูช่องนี้มีความสุขต้องดูช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ